ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทุกคน ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยออนไลน์ อย่าเชื่อถ้าไม่อยากเสียเงินหมดบัญชี สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันได้มีกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงทุกรูปแบบ ตัวอย่างหลอกลงทุนเห็นเกลื่อนในโซเชียลมีเดีย สร้างเพจปลอมๆชักชวนลงทุนอ้างได้ผลตอบแทนดี คนร้ายมักแอบอ้างร้านทองชื่อดัง หรือบริษัทใหญ่ๆที่มีชื่อเสียง ใช้ภาพผู้บริหารเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ก่อนหลอกให้โอนเงินลงทุน ล่อลวงให้ตายใจ โดยให้ผลตอบแทนในระยะแรก พอเหยื่อหลงเชื่อลงทุนเพิ่มก็ติดต่อไม่ได้ เสียทั้งทุนพลาดทั้งกำไร เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน ไม่ตกเป็นเหยื่อ ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนลงทุน และพึงระลึกไว้เสมอว่า หากมีผู้ชักชวนลงทุนที่ผลตอบแทนสูง ง่ายเร็วให้สงสัยไว้ก่อนนะว่า หลอกลวง ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ